ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับเซลโอเล่นะครับวันนี้นะครับจะมาพบกับโปรโมชั่นก่อนสิ้นเดือนนะครับโปรโมชั่นดีๆมีแน่นอนนะครับกับเซลโอเล่คูโบต้าบันดุงนะครับวันนี้จะพาไปดูกันหลายๆรุ่นนะครับ ว่าแต่ละรุ่นนะครับดาวเท่าไหร่นะครับหรือบางรุ่นอาจจะฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น แอล ห้าสิบ นะครับ โปรโมชั่นนะครับเดือนมิถุนายนปีหกสามนะครับตอนนี้นะครับดาวอยู่ที่นะครับ ห้าพัน บาทนะครับผ่อนสูงสุดเจ็ดปีนะครับผมนะครับผ่อนสูงสุดเจ็ดปีนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับรถใหม่นะครับ ตอนนี้ให้ดาวอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ รถ แอล สี่สิบ นะครับโปรมิถุนายนหกสามนะครับผ่อนสูงสุด แปด ปีนะครับย้ำนะครับแปด ปีนะครับผมนะครับ ครับแล้วก็คือรุ่นนี้นะครับรุ่น แอล สี่สิบ อีกหนึ่งคันนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คานบนนะครับรุ่นนี้นะครับให้ฟรีดาวเลยนะครับผ่อนสูงสุดแปดปีนะครับฟรีดาวผ่อนสูงสุดแปดปีฟรีดาวนะครับฟรีดาว ครับแล้วก็ครับรุ่นนี้นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคานปีดใบมาใบใบหน้าดันดินคานบนนะครับรุ่นนี้นะครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับหกสามนะครับมิถุนายนนะครับจัดให้อีกคลิปฟรีดาวครับฟรีดาวนะครับผ่อนสูงสุดเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีนะครับพี่น้อง ครับและอีกรุ่นนะครับสำหรับเกษตรกรก่อนลงนานะครับจะขุดมันออกจากที่นานะครับมีรถตักมันนะครับ แอล ห้าสิบ บุ้งกีนะครับไว้ตักมันนะครับรถคันนี้นะครับ รถใหม่นะครับดาวเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนสูงสุดถึงเจ็ดปีครับพี่น้องครับ ครับและอีกรุ่นนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับเป็นรถ แอล ห้าสิบ นะครับบวกคีบนะครับเอาไว้คีบอ้อยกับคีบไม้นะครับรถคันนี้นะครับดาวเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับและสำคัญนะครับใครซื้อภายในเดือนนี้นะครับมิถุนายนหกสามนะครับผมแถมทองให้หนึ่งสลึงนะครับพร้อมกับถังน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับจัดไป ครับนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่สนใจรถไถรุ่นไหนนะครับก็สามารถติดต่อกับทางเราได้นะครับทางคูโบต้าบันดุงนะครับเซลโอเล่นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด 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 หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ไว้ให้ข้างล่างอีกทีนะครับ นะครับแล้วท่านใดที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาทางเพจได้นะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ